สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับผม อ่ะอยู่กับผม ฟาร์ม เจริญทรัพย์ วันนี้มี สาระดีๆเกี่ยวกับค้าขายเหมือนเดิมนะครับผม แนวทางครับเป็นแนวทาง สำหรับใครที่ ใครที่หยุดงานตกงานนะครับ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็มีที่เล็กๆสักไร่หนึ่งก็ได้นะครับนี่ เปิดร้านวัสดุก่อสร้าง ได้สบายนะครับผม ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่ อยากทำกิจการเล็กๆนะครับ แต่อนาคตไม่เล็กนะครับ ถ้าบริหารจัดการดีนะครับผม ก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะครับผมก่อนที่จะเติบโตก็ต้อง ไปเรื่อยๆสำหรับ คนทุนน้อยนะครับ เหมือนผม เริ่มจากศูนย์เลยครับ ไม่มีอะไร ติดลบด้วยซ้ำครับพ่อแม่กู้ กู้ธกสนะครับส่งเรียน แล้วก็ ผมก็กู้กยศ จนเรียนจบ มหาลัยนะครับผม ก็สู้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆครับ ได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละห้าบาทนะครับ ตอนประถม ก่อนก็พ่อแม่ก็ทำนาเป็นชาวนา อ่า เสาร์อาทิตย์ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานไป นวดข้าวนะครับแต่ก่อนยังไม่มีรถเกี่ยวนะครับ สมัยผมเด็กๆโอ้พูดความหลังแล้วมันซึ้งนะครับ กว่าจะได้เงินเขาครับโอ้โห ไม่ใช่ลูกข้าราชการนะครับ ไปไหนก็ก็ ไม่ค่อยคุยด้วยนะครับ ลูกชาวนาแต่ก่อนพ่อแม่ก็ส่งเรียนในเมืองด้วยนะครับ แต่ก่อน เห็นแต่อย่างนี้นะพ่อแม่ผมสู้ชีวิตนะครับ อยากให้ลูกได้เรียนที่สูงๆที่ดีๆนะครับ เห็นลูกคุณครูเขา ส่งเรียนที่เมืองกันหมดอ่ะพ่อแม่ผมก็เลยส่งไปเรียนในเมืองนะครับ พูดแล้วซึ้งนะครับโดนเขาว่าเขาดูถูก แต่ก่อนนะครับ ว่าไม่มีเงินเรายังอยากส่งไปเรียนในเมืองนะ ก็ไม่ได้ไปยืมเขานะครับ แต่เราก็สู้ด้วยลำแข้งนะครับ พ่อแม่ผมหาเช้ากินค่ำนะครับแต่ก่อนไป นวดข้าวรับจ้างนวดข้าวนะครับ ก็ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ นอนประมาณหกทุ่มตีหนึ่งใครๆก็รู้นะครับ ถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับนวดข้าวนะครับ กว่าจะได้นอนนะครับ เพราะว่ามันต้อง ไปแต่ละเจ้ามันเยอะแต่ก่อนมันไม่มีรถเกี่ยวนะครับ ต้องวิ่งนวดแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไปจนเสร็จนะครับ อ่า โอ้สู้มากครับแต่ก่อนฝุ่นก็ฝุ่นนะครับนวดข้าวแต่ละเจ้านี่ ไม่ธรรมดานะครับ กว่าจะได้เงินแต่ละบาท แกก็สู้สู้สู้แล้วก็ รับจ้างทุกอย่างครับคนนั่นคนนี่นะครับแต่ก่อนมีรถ หกล้อคันเก่าๆคันหนึ่งก็ รับจ้างไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ส่งลูกจนเรียนจนจบนะครับลูกสามคนนะครับผมเป็นคนที่สองนะครับ คนแรกก็ได้ทำงานราชการแล้วนะครับ ส่วนผมนะครับสอบไม่ติดอะไรก็เลย มาแนวนี้ก็เลยเออมาเปิดกิจการนี่ประมาณนี้นะครับ ก็เรียนจบที่โคราชนะครับโคราชบ้านเองนะครับ ก็ มันอยู่บ้านแล้วมันชินนะครับตอนเด็กๆก็ ชอบในอาชีพที่แบบอิสระนะครับ ก็เลย หรือดวงผมมันไม่ให้ครับเกี่ยวกับราชการแล้วก็เลย มาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มันมันเหมาะกว่านะครับการขาย หินทรายแต่ก่อนไป รับถมดินถมที่นะครับมีรถดัมนะครับแต่ก่อนก็ซื้อรถดัมด้วยนะครับแล้วก็ วิ่งหางานจนนะครับสู้ก่อน มีแมคโครนะครับ ก็เลย อชอบในแนวการวิ่ง ขายทรายขายหินนะครับแต่ก่อนก็ขายเล็กๆน้อยๆพอแต่งงานมาก็มาขายอยู่ที่ทางบ้านแฟนนะครับ ก็จนมาเป็นฟาร์มเจริญทรัพย์ทุกวันนี้นะครับนี่ครับ ก็มีร้านเล็กๆนะครับ ค่อยๆเติบโตครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ พอเราอยู่ตัวแล้วนะครับ ถ้าทุนไม่พอนะครับ คือ แต่ละแบงก์เขาเข้ามานะครับเข้ามาเมื่อวานออมสินเข้ามาครับแล้วก็กรุงไทยก็เข้ามาแต่ผมก็ยังไม่ได้กู้นะครับ ถ้าใครอยากจะต่อยอดจะเอ่อเหมือนว่ากิจการไปได้ดีแล้วก็ กู้ได้นะครับวงเงินอยู่ที่หนึ่งล้านถึงสองล้านนะครับ เขามาหลายเจ้าครับ แต่ผมว่ายังไม่อยากเป็นหนี้นะครับนี่ ก็ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วมันเริ่มเงียบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ เมื่อวานปูนก็เข้ามาส่ง ก็ยังขายได้นะครับยังไม่ถือว่าเงียบเพราะว่าอาทิตย์ละพ่วงคือโอเคนะครับนี่ ครับ เห็นไหมครับ เราพยายาม อ่าอย่าอย่าเป็นหนี้เยอะนะครับเพราะว่าบางทีมันหมุนไม่ทันเราก็ต้องไปจ่ายดอกเสียดอกให้เขา มีเท่าไหนก็เท่านั้นก่อนนะครับผมก็ซื้อเท่าที่ผมมีแล้วก็ขาย เอากำไรนั่นแหละครับมาหมุนนะครับ เอากำไรนั้นมาหมุนนะครับ ผมเริ่มจากเอ่อเปิดธงฟ้านะครับก็เลยทำให้เงินมีเงิน หมุนเยอะเพราะว่ามันเป็นเงินจากรัฐบาลเงินสดๆนะครับ อืม เงินสดๆนะครับที่เขามารูดช่วงไหนเราชนะเรารักกันอะไรมสามสามนะครับ เงินมันเข้าเยอะนะครับนี่ที่ว่ายอดมันเกินนะครับ ก็เลยได้ส่วนตรงนั้นมาหมุนด้วยนะครับ ก็เลยได้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับนี่ ก็เศรษฐกิจมันก็อย่างว่านะครับ ก็อยู่ที่ชุมชนครับ ชุมชนของทางนี้เขา อ่าช่วยซื้อกันนะครับ แล้วก็ เขาไม่เข้าอำเภอนะครับ อยู่แถวบ้านนอกเราเนี่ยช่วยซื้อกันดีก็ ก็ทำให้กิจการดีนะครับ ไม่ใช่ว่าบ้านเดียวกันแล้วไม่ซื้อกันนะครับ ยากนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแบบโอ้โห ไม่ไหวนะครับ ขนาดของเราถูกกว่าแล้วก็ระยะทางก็ใกล้กว่านะครับ ถ้าไม่ซื้อเราก็แสดงว่าเขาอิจฉาเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คนส่วนนี้มันส่วนใหญ่มันก็ ไม่ค่อยเจริญนะครับ ที่ว่าอิจฉาคนนั้นคนนี้แล้วก็ ไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ มันเยอะเราเห็นมาเยอะนะครับ เขามีแต่ช่วยเหลือกันนะครับ เหมือนเราเลยครับ เห็นเขาขายอะไรเราก็ซื้อหมดครับ เขามาขายหน้าร้านหน้าอะไรเราก็ช่วยกันซื้อก็บ้านเดียวกันนะครับ อ่า มีอะไรก็ช่วยช่วยกันนะครับ ให้เงินมันหมุนเวียนในหมู่บ้านนะครับ มันจะได้เจริญเติบโตนะครับ อย่าไปคิดที่ว่าจะกลัวเขารวยกว่า มันไม่มีใครรวยกว่า นอกจากที่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่า ต่างคนต่างก็ทำมาหากินไป ก็ เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยนะครับนี่แฉะเนอะนะครับ ก็ มีลูกค้าสั่ง ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นก็สั่งทรายสองคิวหินสองคิว วันนี้ผมจะตักไว้ เดี๋ยวคนงานมาแล้วก็ไปส่งนะครับ ทางร้านผมจะเน้นส่งเร็วนะครับ อ่า อันไหนที่ส่งได้เรารีบส่งนะครับ พอจังหวะเวลานั้นเขามาสั่งพร้อมกันมันจะไม่ทันนะครับ สมมติลูกน้องยังไม่มา ผมก็ ตักไว้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็มาดู ว่าทรายสองคิวใช้กี่ตักนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นทรายไปเผื่อคนงานเขามาให้ไปส่งแต่เช้านะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับนี่สองคิว กับรถตักสามสิบหกแรงนะครับนี่ แก้ว ตักเสร็จคนงานมาพอดีนะครับผมเป็นไงครับ นี่ครับไม่เสียเวลา ไปแล้ว ก่อนแปดโมงครับต้องส่งให้ได้ก่อนแปดโมงนะครับเที่ยวแรก อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ